สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมานำเสนอเรื่องลักษณะเด่นๆตามวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดี ว่าควรเสริมดวงเสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆอย่างไรบ้าง คนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนมีจิตใจใฝ่ธรรมะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือชอบให้ความรู้กับคนรอบข้าง มักมีบริวารดี เป็นคนอดทนและเสียสละ มีสติปัญญาดี มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนบริหารจัดการด้านการเงินและการงานได้ดี สีที่ควรเลือกใช้คือ สีแดง สีทอง สีเขียว สีขาว สีเหลือง โดยสีที่ใช้ควรเป็นสีโทนอ่อน ซึ่งจะส่งเสริมด้านความเมตตา สนับสนุนด้านความมั่นคงทั้งทางด้านการงานและการเงิน คู่ครองที่เหมาะสมสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับคนเกิดวันอาทิตย์ ท่านว่าไม่ค่อยดี จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นคนขี้หึงและเจ้าชู้เหมือนกัน แม้มีฐานะดี ก็ยากที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมั่นคง คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันจันทร์ ท่านว่าปานกลาง ต้องขยันช่วยกันทำงาน ชีวิตคู่จึงจะมีฐานะดีขึ้นได้ คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันอังคาร ท่านว่าดี การงานการเงินอยู่ในระดับค่อนข้างมั่นคง มีลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆ ชีวิตคู่จะสุขสบายส่วนใหญ่ คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันพุธกลางวัน ท่านว่าไม่ดี ชีวิตจะค่อนข้างจะมีอุปสรรค เกิดการพลัดพราก แม้จะรักกันก็ตาม ตามตำราบอกวิธีแก้ไขดวงชะตาไว้คือ ต้องร่วมกันถวายสังฆทาน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร หรือเป็นเจ้าภาพงานบวชงานแต่ง คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันพุธกลางคืน ท่านว่าไม่ดี ชีวิตคู่จะมีแต่อุปสรรคต้องต่อสู้ไปด้วยกัน การงานการเงินความรักทุกอย่างก็มีอุปสรรคหมด ดวงชะตากำหนดให้วันพฤหัสบดีคู่กับวันพุธกลางคืนกลางวัน ดวงชะตาไม่สมพงษ์เลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันพฤหัสบดี ท่านว่าไม่ค่อยดี ดวงชะตาทั้งคู่จะคล้ายๆกัน เจ้าชู้เหมือนกัน ชีวิตคู่ส่วนใหญ่มักจะเลิกลาเพราะความเจ้าชู้ของตัวเองทั้งสิ้น ไม่ว่าหญิงหรือชาย คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันศุกร์ ท่านว่าค่อนข้างดี ชีวิตคู่จะได้โชคลาภ จากหน้าที่การงานเป็นหลัก มีบริวารลูกน้องคอยช่วยเหลือส่งเสริม การงานจะเจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันพฤหัสบดีคู่กับวันเสาร์ ท่านว่าดี สมบูรณ์ เป็นคนมีบุญวาสนา อยู่ด้วยกันมีแต่ความสุขความเจริญ การงานการเงินความรักดีพร้อมทุกประการ พระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสบดี หมายถึงการเจริญสมาธิ ซึ่งจะทำให้มีสติปัญญาเป็นเลิศ ทำสิ่งใดก็จะสำเร็จสมหวัง สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายเสริมดวง เสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆ ของคนเกิดวันพฤหัสบดีไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ